ถ้าคุณคือคนที่มี passion ในการทำสินค้าส่งออก หรือเป็นคนที่อยากลงทุน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ประเทศตะวันออกกลางเป็นกลุ่มประเทศที่มีความมั่งคั่งเป็นอันดับต้นๆของโลก คือตลาดที่มีกำลังการซื้อสูง แต่การจะส่งออกสินค้าไปขายที่นั่น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของคนที่มีความตั้งใจจริงหรอกค่ะ เพราะเอิงรู้ว่าที่นั่นสินค้าอะไรขายได้ รู้ว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไรในการส่งออก มีวิธีย่นระยะเวลาในการส่งออกอย่างไร และเคล็ดลับอีกมากมาย เราไม่ขายฝัน ยืนยันจากลูกค้าที่ประสบความสำเร็จมาแล้วจริงๆค่ะ มาเป็นหนึ่งใน 100 คนที่จะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมคอร์สสัมมนา นำสินค้าไทยบุกตลาดตะวันออกกลาง ในวันที่ 8 มีนาคมนี้ เพียงติดต่อมาที่ 063-664-5641 หรือ Line @AUKSARA e-cosmetic หรือ inbox มาที่แฟนเพจ AUKSARA e-cosmetic ก็ได้ค่ะ มาเปิดโลก เปิดมุมมอง เปิดโอกาสทางธุรกิจของคุณ แล้วแนวคิดการทำธุรกิจของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนค่ะ